ครับ ทีมงานเจ๊ไหวทีมงาน คาถาเพชรครับ ส่วนมุมน้ำเงินนี่ น้องหมวยสิทธิประสาท หินบันเป็นครับ นี่เป็นลูกหลานจากทุ่งศรีครับแต่ว่าไปซ้อมอยู่ค่ายมวยมวยเด็ดสวนฝ้ายเล็กครับ คุณเดียวสามยกเลยครับ ดูครับย่างปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยครับหมวยน้อยครับ มันมันเกินสามรอบแล้วนั่งเกินสามรอบแล้ว เออ โอ้ดูครับ
โอ้วันนี้บอกเลยว่า สี่สิบเอ็ด คู่นะคุณเหี่ยวดำนะ สี่สิบเอ็ด
จัด
คู่
ไป
<laughs> จิ๊บจิ๊บ อุบลก็เจอมาแล้ว หกสิบห้า คู่เมื่อวานมาก่อนนี่ เออ หกสิบห้า คู่ วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้แห่ง แปดสิบสี่ คู่เหี่ยวดำเอ้ย สวนสัตว์เมืองอุบลในการมวยที่เริ่มตั้งแต่เที่ยงหมดละ
เอาแล้วครับ มุมแดงนี่ประมุมาเองครับคาถาเพชรส่วนน้ำเงินนี่มวยเด็ดส่วนฝ้ายครับ ย้ำเลยครับหนึ่งหมื่นครับข้างละห้าพันลงตัวที่หนึ่งหมื่นไปกับหนึ่งหมื่นสามยกครับ
รับทราบแล้วก็คู่ต่อๆไปนะครับตอนนี้ไล่เรียงว่าเจ็ดคู่ เยอะเท่าไหร่คุณเยาเวี่ยวก็รีบๆมาแจ้งไว้เลยนะครับ ทางทางคุณหมอสมควรเลยนะคะเรื่องทุนการศึกษานะอ่าสำหรับค่ายมวยนะคะไปทางคุณหมอสมค้วรเลยนะคะใครมาวางก็คนนั้นมารับกลับเด้อเรื่องทุนการศึกษา
โอ ดูดูน้ำเงินนี่แข้งขา กล้ามเนื้อขานี่ไม่ธรรมดาครับแสดงว่าซ้อมดีครับ โอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว อ่าประเภทสายบู๊ครับ ประเภทสายบู๊ครับ เอานี่ครับ ก็เด็กเพชรแดงน้ำเงินนี่น้องสวย
โอ้สามยกสามยกกำลังมวน นี่คู่มวยหญิงคู่ที่สามคู่ที่สาม แดงนี่ตะโกเพชรสิเจ๊ไหว
โอ้โห
น้ำเงินนี่น้องหมวย
สุดยอดสุดยอด
โอ้ปราสาทบ้านเพน
สุดยอดครับคุณจอยครับคู่นี้ครับ สามยกอาจารย์สังวานโสธรพิทักษ์สกุลครับ ทำหน้าที่ห้ามบนเวทีครับ เบอร์มวยกระดูกมวยถือว่าไม่ห่างแล้วครับคู่นี้ครับประเภทดาวรุ่งมวยหญิงครับ ประเภทดาวรุ่งมวยหญิงครับนี่ครับ แดงกระดกเพชรอาโดนพลิกเหลี่ยมครับ วันนี้กองเชียร์เยอะครับน้ำเงิน กองเชียร์เยอะครับ โอ้โหเจาะยางครับกระดกเพชรเจาะยางครับกระดกเพชรเจาะยางครับมาสามเจาะ นี่ครับคนละแข้ง โอ้แย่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 
อ่า ค่ายมวยทุกๆค่ายรับทราบนะคะเราไม่ได้บรรจุไล่เรียงตามใบรายการนะ ทีมงานสามารถเล็กติดต่อด้วยทีมงานสามารถเล็กเป็นคู่ที่สี่นะคะติดต่อด้วย แล้วก็คู่ห้าเป็นบูชาลักษ์ ฟ้าสั่งนะคะ ฟ้าสั่งมาหกพันฟ้าสั่งมาหกพันคู่หกให้เป็นเพชรหนองยูงวันพิฆาตคุณเหี่ยวดำจดด้วย คู่เจ็ดก็ให้เป็นแชมป์น้อยซูเปอร์เอ็กซ์หลังจากนั้นแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองคุณเหี่ยววิหก วันนี้ขอบคุณคุณพ่อปันหลอคุณเหี่ยววิหกนะคะน่าจะรวดเร็วขึ้นนะคะ สำหรับค่ายมวยทุกๆค่ายนวมนี่อยู่ขอบเวทีนะข้างประชาสัมพันธ์นวมนี่อยู่ขอบเวที สามารถรับได้กับเจ้าหน้าที่ของเราเลยนะคะ และเรื่องทุนการศึกษาเราระบุคู่ไปปุ๊บท่านมาเลยแพทย์สนามคุณหมอสมควรพร้อมที่จะรับทุนอยู่แล้วนะ
ยกที่สองครับกระดกเพชรสิทธิ์เจียวไหวหมวยเล็ก จากปราสาทหินบ้านเป็นครับทีมงานมือเด็ดสวนไฟเล็กครับ ยกสองครับ
ยกสองของคู่ที่สามที่เราบรรจุไว้
หนึ่งหมื่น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 โอ้ย โอ้ย เอาแล้ว โอ้โห ลูกทีมไม่ธรรมดาครับ เอาอีกแล้วครับ มาแข็งแรงเหลือเกินครับหมวยเล็กหมวยเล็ก โอ้ นี่ครับ กระดกเพชร แม่แลกแลกหมัดนะครับกระดกเพชร ถีบ ถีบอ้าวไม่สน โอ้ย เอาเอา โอ้โหดูครับแหมบรรยากาศ ไม่ธรรมดาครับ แดงนี่กระดกเพชรครับติดงานสิบเจ๊ไหวเอาโดนแข้งขวา เอ้ามากระดกเพชร ต่อยท้อง ล็อก ล็อกล็อกเอาแม่ดูครับ โอ้ยเอานี่ครับ
ยกสองยกสอง หนึ่งหมื่นกับสามยกคู่นี้
มาดูมา เดินเลยครับกระดกเพชรต้องเดินนะครับในยกสองครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว อ้วกแล้วอ้วกแล้วอ้วกแล้ว โอ้ยเกิดอะไรขึ้นกับหมวยเล็กครับเกิดอะไรขึ้นกับหมวยเล็กครับ เอ้ย
โอ้
อ้วกอ้วกโอ้ย
จะไปกลัวอะไรเลยเกี่ยวดำโคศกเหนียวอ่ะโอ้ย
โอ้มันสิกระเด็นมาใส่โคโส
โอ้ยนี่ตั้งใจเออที่ไม่ย่านยังย่านเขาขี้เดียดเขาเข้าไว้มันขี้เดียดโคศก
ทีมงานเวทีทีมงานเวทีเคลียร์ด่วนเคลียร์ด่วน
อาเจ้าหน้าที่สนามเจ้าหน้าที่เวทีเคลียร์ค่ะ
โอ้ เอาเอาเอาอย่าดมอย่าบอกมา โอ้โห
ใส่ขี้เดียดโคศกเลยเลย
อาจารย์แอดอาจารย์แอด
อาทีมงานสามารถเล็กทีมงานสามารถเล็กผู้ที่มาวางทุนการศึกษาในที่ประชาสัมพันธ์ด้วย เสียงมันเอิบเลยพี่น้องเสียงมันเอิบเลยพยายามฟังในเด้อ
เวลาออกให้เบิดเด้ออีหลาเด้ออย่าอย่ากันไว้เด้อปล่อยออกให้เบิดปล่อยออกให้เบิด ไป ไปกินหยังมาเนาะบาดนี้เนาะ
คู่ต่อไปก็อยู่ในสภาพที่พร้อมนะสามารถเล็กกับด่วนอีสาน
เออ เอา พละกำลัง
สี่พันไปกับ
พละกำลังมาแล้วครับเอาออกแล้วมาแล้วกำลังเหมือนเดิม
เออ
เออมวยเด็กสวนไฟเล็ก
สบายสบาย ไอ้ที่ออกมาเมื่อกี้นั่นขี้เดียดโคศก <laughs> จะไปเบาหลาย
ยก สุดท้ายครับกนกเพชรแดง
เออ
มวยเล็กน้ำเงิน
เชิญยกสุดท้าย
หนึ่งหมื่น
กนกเพชรแดงหวยเล็กน้ำเงิน
โอ้โห ทีนี้ แม่ทีมงานประกบได้ถูกคู่มากๆครับ ประกบได้ถูกคู่ครับ แต่ว่าหมวยเล็กบอกว่าไม่มีปัญ้หาไม่มีปัญหา
โอ
โอ้โหโอ้โหลูกถีบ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  โอ้โหเก๋าหมวยเล็กเก๋าเหลือเกินเก๋าเหลือเกิน เอา เอาเอาลีลาไม่ธรรมดาครับหมวยเล็ก นี่ครับลีลาครับหมวยเล็กถีบ มายกสุดท้าย ยกสุดท้าย โอ้โหประกบได้ยังไงครับมันเหลือเกิน มันเหลือเกินครับคู่นี้ครับ
ยกสุดท้ายยกสุดท้าย กระดูกเล็กแดงน้องหมวยน้ำเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นแดงนี่เจ้าที่และน้ำเงินผู้มาเยือนบ้านเกิดอุบล
คู่นี้เป็นคู่ที่สามนะครับ คู่นี้เป็นคู่ที่สามนะครับหมดยกสุดท้ายครับหมดยกสุดท้ายหมดยกสุดท้าย
จอมมารบูให้เป็นคู่แปดนะจอมมารบูให้เป็นคู่แปดนะ คู่เก้าให้เป็นขุนเดชนะครับ อ่าคู่เก้าให้เป็นขุนเดชกับ นายกสุดท้ายไปที่น้ำมัน
ชูมือกันชูมือกันชูมือกันเออเอาทีนี้โชว์โชว์